อ้าวข้าม นี่ไปโดนอะไรมา ฮะ ข้ามดูดิ นี่ไปโดนอะไรมา เออ ทำอะไรกัน เล่นน้ำโคลนเอาข้ามข้ามเล่นน้ำโคลนมา เอาหนังเลยเอาเอาเล่นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเขาวัดดีกันไปแล้ว เอาหนังเลยหนังเลยไม่ผือขออยู่นี่แหละ นอนเลยคุณ ไหนอ่ะ
โอ้โห เขียนเรามาเก็บตรงนี้ โคนปะเนี่ย
อ้าว อ่า เย็นไหมครับ
อยู่กับน้ำทะเลเลยอะ
เย็นไหมครับ
สีน้ำตาลอะ
เอาปอเปียกเกม ข้ามเย็นเปล่า
โค้ง
เกมบอกว่าปอเปียกกันหน่วยมาทางนี้ หน่วยชี้ไปป่านู้นดิ หน่วยชี้ไปทางนู้น อ่านาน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 เลอะเทอะละเข้มเลอะเทอะแล้วเลอะเทอะแล้ว อ่า เปียกปะครับ หนังนั่นแหละหนังนั่นแหละพออยู่นี้ เกม เปียกหน่วยทำงั้นนะ
Oh no! เดี๋ยวมาคุยกันคนกันดิ ดำปีเลย
เอาราคามันลงไปหนักในกำมังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาว่าว
ภาพมันมืดเลยเห็นไหมพอฟังนี้ อันนี้เราไม่ได้หยุดภาพนะครับคุณกับเคมันค้างครับ
ว้า
อะไร
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
อือหือสบายใจจังเลยนะไอ้ผีน้องคนเนี้ยข้ามเอาไงดีอ่ะเขานอนกันแบบนั้นแล้วอ่ะ แล้วนุยมาแล่ใส่ลาวอ่ะนุยเดี๋ยวนี้ชอบแล่อะ
น้ำลำคลอง เฮ้ยคุณอ่ะ
นุ่นไปแชร์นู่นนุยไปแชร์นู่นนุยไม่ต้องมามอง นุยไม่ต้องมามองนุยไปแชร์นู่น
เฮ้ยอ่ะ
นุยไม่ต้องมามองนุยไปแชร์นู่นนุยไปแชร์นู่น
เฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำ
นุยไปแชร์ ไปไปนุยเดินไปแชร์ไปนุยไม่ต้องมองเออไปเดินไปเลย นายข้ามไปลงโคมข้าม
เดี๋ยวลองฉีดลองฉีดดมลองฉีดดม
คุณคุณมันมาทางนี้นุ้ยคุณ นุยอุดนุยใต้น้ำอ่ะเวลานุยอุดนุยใต้น้ำเออถ้านุยให้มันโผล่ทางนั้นอ่ะเออ
ถ้าต้องปล่อยดับ เอามา เอามา โอ้ยดันลำคอ เอามา เอามา ตรงนี้ โคนมันแฉะ
ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าน้องข้ามไปไหนครับนี่
เห็นที่วัว
แล้วหนุ่ยมองอย่างเงี้ย โอ้เย็นเย็นพอเย็น เย็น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 
นี่นี่
มันเย็น อ่า
กักกัก
มันเย็นมันเย็น เย็นเย็นเย็นไม่ต้องแล่ด้วย แล่มันทำอะไรกันสองคนเนี้ย มันมันห้าเลยชอบ ชอบให้เลอะกัน
ที่มันเพิ่งเปียกแล้วมันแห้งอ่ะตรงนั้นมันจะเปียก
อุ้ยข้าม ปอเปียกกันนุ้ย ข้ามไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปไหนครับ หืม เย็น นู้ไปไปเข้มชีดน้ำไปเดินไปให้ไปเข้มไป เออ อาลาน้ำตัวเองลาน้ำตัวเอง เต็มหน้าไปคุ้นเลย แล้วหนูจะไปเทตับไรล่ะเคฟหนูจะเอาห้าไปเทคไหนเอาซกปอกทีนี้ เอาได้ได้เอาเอา เอาเลย นอนเลยหนูนอนกิ้งเลย เออนอนกิ้งไปเลย ข้ามนี้มาแล้วไปคุ้นนี่ <laughs> ขี้ดินข้าปากลาย ไม่หนูต้องอย่างนี้เลยหนูต้องผงมันแบบสไลเดอร์ผงแล้วแท้ล้าวไปเลยอ่ะ หินมันจะได้ปักอก
Oh no!
นู่นนู่นไอ้สองคนนู้นยังทะเลาะเรื่องน้ำมันอยู่เลยเอาเอาเอา กิ้งเลยเลยกิ้งกิ้ง แล้วแต่จะตั้งดิ ข้ามข้ามนี่แหละพี่คุณนี่
อะไรวะ
มันเปลี่ยนเสียงเก่งนี่ เฮ้ย
อะไรเลย
อย่าเพิ่งไม่ต้องลงทั้งนะหนุ่ยเออชี้ข้างนอก ชี้ข้างนอกไอ้เคฟออกมาเว้ยเคฟออกมาเว้ย เคฟกิ้งดิกิ้งกิ้ง กิ้งเลยเออกิ้งเลย กิ้งเลย
โอ้ยนาที
ไปล้างให้เรียบร้อยนะคันเลยนะทีเนี้ย ข้าม ข้ามมาช่วยพี่เข้มเร็ว ข้ามมาช่วยพี่เข้มเร็ว เอาเราลงไปในน้ำกันเรียบร้อยดิทำไมเผื่อเอาลงไปเลย มดไหมนะนะไม่มดอ่ะนะนะ
เดี๋ยวเล่นโคตรงนั้น
ข้ามชีสเลย เอาทำเป็นด้วย โอ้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  เดี๋ยวครั้งแรกนะแต่แล้วเย็นนี้นะจะมีคนบอกว่าอุ้ยมันคันจังเลยว่ะ มันทะเลเลยปะทีนี้มันทะเลปะ ทะเลหรือปลาชายเลนเอาเข้มเข้ม ครับมาช่วยพี่เข้มเร็วมาชีดน้ำพี่เข้มเลย เอา ข้ามเอาน้ำใส่ถังก่อนให้พี่เข้มในล่าง เออ เออชี้ได้พี่เข้มเออ
เกมช่วยดูด้วย ช่วยดูด้วย
เออเออเออ ข้ามชี้ในถังข้ามชี้ในถัง ข้ามชี้ใต้ถังเร็ว เอาข้าม นี่ไปโดนอะไรมา ฮะ ข้ามดูดิ นี่ไปโดนอะไรมา ฮะ นี่ไปโดนอะไรมาเฮ้ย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 อย่าชี้เข้าหน้าน้อง นี่ไปโดนอะไรมา เออไปชี้เข้าหน้าไปไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปใครทำไปจัดการมันเลยพี่เข้มใช่ไหม ไปกัดมันเลย กัดมันเลย
คืออะไรเนี่ย จับปูแล้ว อะไร ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ข้ามเข้มเข้มไปเหลาไปทำนองมาเหลา ตรงต้านมันดูดิ ว่านเก่งมันก็ลุดไล่ว่านแล้วนะ